น้ำมัน WTI ปิดบวก 7 เซนต์ครั้งนี้ความเกิดการเปลี่ยนแปลงในราคาเป็นสัญลักษณ์ของการเพิ่มผลิตในไตรมาส 1 2569 น้ำมัน WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ 3 พฤศจิกายน หลังจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปกพลัส และชาติพันธมิตรหรือโอเปกพลัสได้ตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในไตรมาส 1 2569 อย่างไรก็ดีราคาน้ำมันขยับขึ้นเพียงเล็กน้อยเนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดและข้อมูลภาคการผลิตที่อ่อนแอในประเทศเอเชีย ทั้งนี้สัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น 7 เซนต์หรือ 0.11% ปิดที่ 61.05 ดอลลาร์บาร์เรล ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น 12 เซนต์หรือ 0.19% ปิดที่ 64.89 ดอลลาร์บาร์เรล ในการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 2 พฤศจิกายน กลุ่มโอเปกพลัสมีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีก 137,000 บาร์เรลวันในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นระดับเดียวกับที่ปรับเพิ่มในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน แต่ได้ตัดสินใจระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาส 1 2569 ซึ่งบ่งชี้ว่ากลุ่มโอเปกพลัสเริ่มชะลอแผนการทวงคืนส่วนแบ่งตลาดเนื่องจากมีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาด นักวิเคราะห์ของมอร์แกนสแตนลีย์ปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาน้ำมันเบรนท์ในช่วงครึ่งแรกของปี 2569 สู่ระดับ 60 ดอลลาร์บาร์เรลจากระดับ 57.50 ดอลลาร์บาร์เรลหลังจากโอเปกพลัสประกาศระงับการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาส 1 2569 อย่างไรก็ดีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันล้นตลาดได้สกัดแรงบวกในตลาดโดยสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศ IEA คาดการณ์ว่าตลาดน้ำมันโลกจะเผชิญภาวะน้ำมันล้นตลาดจำนวนมากถึง 4 ล้านบาร์เรลวันในปีหน้า นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากภาคการผลิตที่หดตัวลงในประเทศเอเชียโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนรายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตลดลงสู่ระดับ 49.0 ในเดือนตุลาคมจากระดับ 49.8 ในเดือนกันยายนโดยดัชนีที่ต่ำกว่าระดับ 50 บ่งชี้ว่าภาคการผลิตจีนอยู่ในภาวะหดตัวและเป็นการหดตัวติดต่อกันเดือนที่ 7 ขณะที่ S&P Global เปิดเผยว่าดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนตุลาคมของเกาหลีใต้ปรับตัวลดลงสู่ระดับ 49.4 จากระดับ 50.7 ในเดือนกันยายน